ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายละตอนนี้พี่ต่ายถ่ายก็ประมาณสักบ่าย 3:30ก็ไม่มีอะไรก็ ระหว่างรอหวยออกก็จะทำการล้างเจ้ารถคู่ใจนะครับก็จะมี2คันก็จะมีเจ้าตัวเวฟ100และก็เจ้าตัวสกูปปี้สีแดง อันนี้ขยะเตรียมขยะไปทิ้ง บ้านรกมาก <laughs> อยู่ธรรมชาติ ก็ล้างนิดหนึ่งตัวปกติพี่ต่ายจะชอบล้างรถเองนะครับ ก็พวกน้ำยาที่ โอ้โหแรงมาก เนี่ยน้ำยาก็คือผสมไปแล้ว คันนี้ห่วงมากห่วงมากคันสีน้ำเงินเนี่ย ก็โดยปกตินะครับไอตัวน้ำยาล้างรถพี่ต่ายจะไปซื้อที่คาแคร์ร้านที่ไปล้างประจำอ่ะ ที่พี่ต่ายเคยถ่ายให้ดูอ่ะ ก็ถังใหญ่เลยนะ800ถัง30ลิตรมั้ง แต่ก่อนใช้ของ Amway นะครับไอที่เป็นขวดเล็กอ่ะขวดละ200หรือ300ไม่แน่ใจ แต่นานๆไปทุนหมดไง <laughs> เอาขวดใหญ่ดีกว่าล้างจุใจอยากล้างกี่รอบก็ล้างโดน ไปนะ ก็2คันนี้ตั้งนานแล้วซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับสกูปปี้นี่ก็ซื้อมาตั้งแต่ ปี54หรือ53ไม่แน่ใจ54 54น่าจะ54มั้งตัวเนี้ย ซื้อมาเดือนเดียวแล้วก็ตกรุ่นเลย <laughs> ก็แบบเป็นเซลล์เราไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกเรื่องนะ อันนี้ไปจองเราก็สังหรณ์ใจแล้วทำไม น้องเซลล์ที่ขายรถเก็บไว้พี่คนเดียวเลยคันนี้เก็บไว้พี่คนเดียวเลยที่ไหนได้พอเราออกมาปุ๊บวันต่อมารุ่นใหม่มาโชว์เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราชอบตัวเนี้ยชอบสไตล์คลาสสิก เพราะว่าถ้าเป็นตัวใหม่ไฟเลี้ยวเขาจะเป็นแบบ built-in แต่ว่าตัวนี้มันจะแยกมันจะเหมือนรถ ที่เป็นพวกคลาสสิกอ่ะ ชอบ เดี๋ยวล้างแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่เรียบร้อยละก็ตอนนี้พี่ต่ายก็ล้างเรียบร้อยเช็ดแห้งเรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันที่พี่ต่ายใช้จะเป็นรุ่นไหน ไอ้คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเวฟ100ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เขาเป็นรุ่นแรกๆรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้ ตัวนี้จะเป็นตัว S นะครับถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิด ก็ถ้าเป็นตัว S ใช่ไหม ก็จะมีเจ้าดิสเบรกข้างหน้าข้างหน้าเป็นจานเบรกข้างหลังเป็นดัมเบรกนั่นเอง ก็รถคันนี้เดิมๆนะครับคือของพี่ต่ายไม่ได้ไปทำอะไรเลยอันนั้นคือเห็นนะก็คือไอ้กระทะเตากินเนื้อย่างเมื่อคืนนะเนื้อย่างจากลำปลายมาศต้องเป็นร้านพจนาถด้วยนะ ไปลำปลายมาศต้องเอามากินนะครับยังไม่ได้เก็บ คันนี้นะครับก็จะจดทะเบียนประมาณสักปี47ใช่ไหมถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดนะครับก็ ตอนนี้64 65 3ปีรถรุ่นนี้ก็จะ20ปีแล้วนะครับอันนี้เดิมเดิมทั้งคันนะคือแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ว่าได้นะครับอาจจะถามว่าทำไหมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตามอายุการใช้งานเนี่ยอันนี้ใช่นะครับพวกแบตเตอรี่อันนี้พี่ต่ายเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เคยล้มไหมคันนี้เคยล้มไหมเคยหนึ่งครั้งนะครับขับมาช้าๆชิดไหลทาง หมาวิ่งออกมาชนโค้มล้มเลยล้มแล้วจอดแล้วไม่ได้ไหลเลยนะ <laughs> สวยจริงๆครับ ก็รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนะอันนี้เลขไมล์ตัวเนี้ย 17,000 เองนะรถเกือบจะ20ปีแล้ว ไฟเลี้ยวไฟอะไรใช้ได้ทุกอย่างนะ ภาษีก็ไม่ขาดพรบอันนี้ไม่มีขาดนะครับของพี่ต่ายจะฟิกมากเรื่องพรบ ก็โดยส่วนมากพี่ต้อมใช้ไม้คันนี้ใช้ไม้คันนี้เวลาเอาขยะไปทิ้งขยะฝั่งนู้นนั่นนะ เขาก็จะเอาใส่นี่เลยโหดร้ายมากแล้วไม่ล้างเลยนะ เวลาใส่ขยะปุ๊บน้ำมันก็จะมาเนี่ยตรงเนี้ย คันนี้นะครับไอ้สีด้านหน้าพี่ต่ายเคยทำมานะไปจ้างอู่รถยนต์เขาทำสีตัวนี้เป็นสีรถยนต์นะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีเดิม ชอบ เคยทำเคยซ่อมอะไรไหมก็มีคาบูนะครับ ไอ้เจ้าตัวคาบูของเขาเนี่ย รู้สึกว่าข้างในมันเป็นอะไรนี่แหละก็เลยมันจะมีชุดซ่อมของเขาชุดซ่อมคาบูอ่ะ ก็แค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ยางนะครับที่พี่ต่ายต้องทำต่อไปก็คือเปลี่ยนยางยางอันนี้มันมีลายยางจริงแหละ แต่ว่ายางมันเริ่มแตกลายงาละแต่นี่เราไม่ได้ขับไปไกลไงแต่ว่าต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวที่เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ย ไอตัวปั๊มน้ำมันเบรกเนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนเลยนะอันเดิมคือข้างในมันแตกไอ้ที่เป็นพลาสติกอะ กระจกอันนี้พี่ต่ายเปลี่ยนมาใหม่นะเปลี่ยนกระจกใหม่ ไอ้ตัวเดิมมันเหมือน มันใช้แล้วมันหักอย่างเงี้ยก็เลยซื้ออันใหม่มาเปลี่ยน อันนี้คนลูกค้าถามซื้อมากเยอะมากเลยนะ <laughs> โดยเฉพาะกลุ่มช่างที่เขาเล่นรถเล่นอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ถามว่าขายไหมขายไหมเวลาเอาไปเข้าศูนย์เขาจะถามว่าขายไหมแล้วก็บอกไม่ได้ขายคือแล้วเอาจริงๆเนี่ยคันนี้ห่วงมากด้วย เป็นอะไรนี่ของพี่ต่ายก็เป็นคนที่กับรถเนี่ยอะไรจ๊อกแจ๊กนิดหนึ่งอะไรหายอะไรนิดหนึ่งเราก็ต้องไปซื้อมาใส่ให้มันครบอย่างเงี้ย นงน็อตกันไม่ได้อย่างไอ้คันเจ้าสกูปปี้สีแดงเนี่ย ไอ้ตัวจุกตรงนี้หายก็ต้องไปหาซื้อที่ศูนย์มาใส่ อันนี้เดิมสติกเกอร์เดิมนะครับไม่มีทำอะไรสีพวกนี้สีเดิมหมดเลยนะ ตามอายุการใช้งานหมดเลยพวกนี้ อันนี้ก็เดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนแต่เราต้องเปลี่ยน นี่ คันนี้เป็นรถจริงๆแล้วเป็นรถเป็นชื่อของพี่ต้อมนะ ออกตั้งแต่ตอนที่ไปทำงานอยู่จังหวัดชลบุรี ก็จะเป็นของร้าน จันทพัฒน์ไหมสติกเกอร์นี่ติดรถเลยนะไม่ได้แกะออกไม่แน่ใจว่าร้านจันทพัฒน์นี่ยังตั้งอยู่ไหมตอนนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน กัปตันไปไหนจ๊ะ แหมไม่ตอบไม่ตอบ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นท่อที่เป็นตัวสแตนเลสน่าจะเป็นยุคท้ายๆมั้ง แล้วก็ถ้าเป็นหลังๆมามันก็ไม่ใช่เลสแบบนี้ไม่ใช่เลสทั้งอันนะไม่ใช่เป็นตัวนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะ นั่นแหละ ขับดีครับขับดีครับประหยัดแล้วก็ขับนั่นด้วย อีกคันหนึ่งที่พี่ต่ายใช้นะครับก็จะเป็นคันนี้เป็นเจ้าตัวสกูปปี้ทะเบียนคันนี้ก็เป็นพี่ไก่นะครับพี่ไก่ฝ่ายทะเบียนเป็นคนประเคนให้เลยนะครับก็ดูจากลักษณะของทะเบียนก็จะเป็นควายไก่ควาย <laughs> ครับไอ้คันนี้พี่ต่ายไปซื้อมาตอนซื้อนะคือตอนแรกเราอยากได้รถ แบบนี้มาไว้ใช้ เนาะอยากได้มาไว้ใช้ในเมืองขับซอกแซกไปซอกแซกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจไปเอาไอ้ตัวเนี้ยอันนี้ผ่อนนะผ่อนทั้งคู่นะไอ้คันนู้นไม่ได้ผ่อนของพี่ต้อม ไอ้คันนี้ผ่อนนะครับแต่ทีนี้คือ เขาเรียกว่ายังไงอะ ไปจองนะครับพอเราจองไว้ประมาณสัก15วันมั้งพอรถมาพอคันนี้มาใช่ไหมครับออกมาสักแป๊บหนึ่งรุ่นใหม่มาเลยไม่แป๊บหนึ่งวันสองวันรุ่นใหม่มาจอดโชว์เลย <laughs> อย่างที่พี่ต่ายบอกแหละแต่ว่าไม่ชอบเราชอบรุ่นนี้เพราะรุ่นนี้ไฟท้ายก็จะเป็นไอไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้มันดูคลาสสิกกว่า เดิมนะครับคันนี้ ก็ ล้มอันนี้จอดล้มนะไม่ได้ว่าไป อะไรเดิมหมดนะครับสีแต่อันนี้ก็นั่นนิดนึงรถ ไม่น่าสีจะซีดเร็วขนาดนี้ฝั่งให้โดนแดดจะโดนแดดฝั่งเดียว แต่เรายอมไปสาดสีละ คันนี้ใหม่วิ่งได้เท่าไหร่ คันนี้ 18,000 นะ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นคันนี้ถามว่าใช้ดีไหมพี่ต่ายชอบคันนู้นมากกว่า ชอบคันเบียบมากกว่า ไอ้ตัวนี้หายก็พี่ต่ายก็ต้องไปถามที่ศูนย์นะ15 บาท ยางนะครับก็ตั้งแต่ออกมาเปลี่ยนยางเปลี่ยนตัวยางตัวนี้เปลี่ยนบ่อยยางหลังเนี่ยเพราะว่าเราปล่อยให้มันแบนเกินไงแล้วทีนี้ก็กินยางก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่ นะสำหรับ รุ่นนี้นะครับใครที่ชอบใครที่รอ ไม่แน่ใจนะครับถ้าสมมติ FC ท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่แล้วสภาพดีๆแบบนี้ก็ อยากเห็นเหมือนกัน ตอนนี้ถ้าเราปล่อยไปก็จะ20 ปีแล้วตอนนั้นราคาเงินสดพี่ต่ายไม่แน่ใจ 30,000 เท่าไหร่อ่ะ ไฟหน้าเขาจะมีแตกเหมือนแตกลายงาอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนนะ เป็นโค้ดยังไงแต่ถ้าเปลี่ยน ไม่ออกไม่แน่ใจว่าใครถูกหวยไหม นะโอเคเดี๋ยวจะเอาขยะไปทิ้งก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวไปถ่ายลงให้ดูก็ต้องบอกคันนี้สวยมากๆเป็นคันโปรดเลยคันนี้คันโปรดเลยเจ้าเวฟ100แล้วไม่ได้ให้ใครยืมสุ่มสี่สุ่มห้านะคันนี้ <laughs> ห่วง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 คือรถมันยิ่งเก่าใช่ไหมรถมันยิ่งเก่าอะไรมันก็จะยิ่งหายากขึ้นถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมามันก็จะ เรื่องซ่อมเรื่องอะไรคือมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะมีเงินแล้วมันจะไปซื้อได้อะไรเงี้ย นั่นแหละก็เลยกลัวก็เลยไม่ค่อยอยากใครยืมเท่าไหร่คันนี้ โอเคเดี๋ยวไปต่ายขยะไปทิ้งก่อน